ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ มาพบกับช่อง Kanlayapha Madam อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณนกกำลังนะคะเดินทางไปที่ท่าเรือนะคะ เรากำลังจะไปขึ้นเรือนะคะ เพราะว่าเรือจะออกจากเทียบท่าประมาณบ่ายสามนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายหนึ่งนะคะ คุณนกต้องขับรถเป็นเวลาถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะต้องไปถึงท่าเทียบเรือก่อนนะคะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วไปนั่ง รอเรือ นะคะ มารับนะคะ เราจะข้ามฟากนะคะ จากแผ่นดินของประเทศสวีเดน ไปสู่ประเทศฟินแลนด์กันค่ะเกาะฟินแลนด์นะคะ ตอนนี้คุณนกนั่งอยู่ในรถนะคะ เรากำลังเดินออกจากที่กำลังขับรถออกจากที่พักนะคะ Vi åka Vi ska åka till vad heter den?
Åland.
Åland det är Finland va? Finland land อืม
Ja.
ค่ะเรากำลัง เดินทางวันนั้นต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงอย่างที่คุณนกบอกนะคะ เดี๋ยวคุณนกก็ จะทำคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าเจอ ธรรมชาติที่มันวิวที่สวยๆนะคะ แต่คุณนกไม่มั่นใจนะคะว่าบนเรือจะติดลิขสิทธิ์อีกหรือเปล่านะคะ บาง คันแช่มันนะพีวอดวะ พีวอดวะอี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 มดเต็น เออ ก็ไม่แน่นะคะ เรืออาจจะเป็นพีวอดนั่นคือ มีกฎหมายคุ้มครองลิขสิทธิ์อยู่นะคะ แต่คุณนกก็จะถ่ายทำถ้า ถ้าไม่สามารถที่จะ นำออกสู่ช่อง YouTube ได้ คุณนกก็จะตัดคลิปนะคะ เพื่อนๆคงจะเข้าใจนะคะ เราก็จะชมธรรมชาติเท่าที่ชมได้เนาะ อันไหนที่เป็นลิขสิทธิ์ส่วนบุคคลที่มีกฎหมายคุ้มครอง คุณนกก็จะไม่ถ่ายทำนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยว เรามาดูธรรมชาติสองข้างทางกันเลยค่ะ คุณนกจะถ่ายทำให้ดูนะคะ ระหว่างที่เดินทางนะคะ ติดตามคุณนกนะคะ เดี๋ยวเราจะไป เที่ยวประเทศฟินแลนด์ไปเกาะฟินแลนด์กันค่ะ ค่ะทุกๆท่านตอนนี้คุณนกก็อยู่ ที่ท่าเรือนะคะ
Nu stämmer det.
ก็จะเต็มไปด้วย รถนะคะ ตอนนี้เราอยู่ บนข้างบนนะคะ เดี๋ยวคุณนกจะ ถ่ายทำให้ดูค่ะ ตอนนี้เรือออกแล้วนะคะ ขนส่ง ตอนนี้ข้างบนนะคะก็เต็มไปด้วย รถนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยผู้คนนะคะที่ สัญจรไปมาข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตอนนี้เรือขนส่ง รถยนต์นะคะ แล้วก็ขนส่งผู้โดยสาร เคลื่อนตัวออกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ตก จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ข้ามไปสู่แผ่นดินใหญ่นะคะ ทุกท่านมองไปข้างหน้านะก็จะเห็น น้ำนะคะ เข้าไปนะคะ เข้ามานะคะ เข้ามาในเรือนะคะ ระหว่างที่เรา ระหว่างที่ เรือกำลัง วิ่งไปบนผิวน้ำนะคะ ทุกท่านจะเห็นใช่ไหมคะ เห็นน้ำใช่ไหมคะ ผู้โดยสารนะคะ น้ำก็จะกระเด็นเข้ามาตลอดเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ สังเกตที่ ล้อรถยนต์นะคะ ตอนนี้เรือขนส่งรถยนต์และก็ผู้โดยสาร เคลื่อนตัวนะคะ ใกล้ถึงฝั่งแล้วค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็น เรืออีกหนึ่งลำนะคะ สวนมานะคะ ทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะ ใกล้ถึงฝั่งแล้วค่ะ ตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ เรือเทียบท่าแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณนกจะโชว์เพื่อนๆเลยค่ะ เรือเทียบท่าแล้วนะคะ เรากำลังขึ้นฝั่งค่ะ เรือขึ้นฝั่งแล้วนะคะ Vi vi kom sist för att vi är inne. Men det är ingen fara. ตอนนี้รถยนต์นะคะ รถยนต์ส่วนบุคคลนะคะ ก็เคลื่อนตัวนะคะ ส่วน ของคุณนกนะคะ ก็จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะ เพราะว่า เขาจะให้ฝั่งซ้ายมือและฝั่งขวามือขวามือนะคะ เคลื่อนตัวออกไปก่อนนะคะ โดยสลับฟันปลานะคะ ส่วนของคุณนกอยู่แถวกลางนะคะ ก็ต้องรอนะคะ จนกว่าฝั่งซ้ายมือแล้วก็ฝั่งขวามือ เคลื่อนตัวไปจนหมดแล้วนะคะ ของคุณนกก็จะเคลื่อนตัวได้นะคะ วันนี้นะคะ เที่ยวนี้รู้สึกว่าจะมีคนใช้บริการรถยนต์ส่วนตัวมากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเขาต้องการขึ้นฝั่งนะคะ เพื่อไปท่องเที่ยว บนฝั่งแผ่นดินใหญ่นะคะ นั่นก็คือ แผ่นดินประเทศสวีเดนค่ะตอนนี้รถของคุณนกเคลื่อนตัวแล้วนะคะ ขึ้นฝั่งแล้วค่ะ คุณเพื่อนๆตอนนี้เราเข้ามาในตัวเมืองแล้วนะคะ เมืองนี้เป็นเมืองที่ติดกับทะเลค่ะ ชาย ชายทะเลนะคะ
Ingen parkering. Ingen parkering. Ingen. Oj, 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 jag kan inte stanna.